ประเด็นวันนี้เนี่ยเราตั้งโจทย์เรื่อง PDP ผมมีคำถามหนึ่งจะถามทั้งสองท่านนะครับ โจทย์เรื่อง PDP 2024 นะครับเราคุยกันว่า 2024 ตอนนี้ 2025 แล้วนะครับ และมีคนแซวว่า จะ 26 หรือเปล่านะครับ หรือจะออกเมื่อไหร่ คือมันเงียบมากนะครับ แล้วก็ผมก็เลยแอบแย่ถามอาจารย์ก่อนขึ้นเวทีไปนะครับ ว่าอาจารย์มันต้องเร็วไหมมันต้องช้ายังไง หรือว่าหลักคิดมันคืออะไร เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันช้าๆได้พร้าเล่มงามใช่ไหมครับ แต่เรื่องบางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าเกิดช้าเกินไปก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์ถูกไหมครับ คราวนี้คำถามของผมคือจะถามทั้งสองท่านนะครับ timing ที่ดีมันควรจะเป็นอะไร อาจารย์อารีพรแอบจะพูดไว้ในสไลด์อยู่บ้างแล้วนะครับ คือ ถอดเสื้อตัวเก่าออกแล้วก็ติดกระดุมเม็ดใหม่ก็คือมานั่งคิดใหม่เลยนะครับ แต่ว่า เรียนถามอาจารย์ครับว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ถ้าเกิดอาจารย์มีอำนาจอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นปลัดกระทรวงบ้างหรือเป็นอะไรแล้วแต่นะครับ มี
ต้องเป็นนายกครับ
เป็นนายกก็ได้นะครับท่านนายกตอนนี้จะอยากจะสั่งอะไรครับ
คือ ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องรีบทำแผน PDP อ่ะ ดูว่าแผน PDP จะทำไปแล้วเนี่ยจะทำไปเพื่ออะไรนะ ที่ผ่านมาเรามักกลัวว่าจะสร้างโรงไฟฟ้าไม่พอแล้วก็ทำแผน PDP เพื่อเตรียมสร้างโรงไฟฟ้าแล้วมาย้อนหลังดูเนี่ย จะมีเลือกตั้งทีไรมักจะมีโครงการทำโรงไฟฟ้าออกมาใหม่ๆอยู่เรื่อยเลยนะครับ ผมคิดว่า หลักคิดของผมก็คือ supply มากกว่า demand ราคามันต้องลดตอนนี้เราเป็น ตลาดไฟฟ้าเรามี supply มากกว่า demand ราคาก็ต้องลดนะสองถ้าเราจะส่งเสริมพลังงานสีเขียวเนี่ย แต่เรายังมีโครงสร้างแบบเดิมคือเราต้องมีโรงไฟฟ้าแก๊สไป back up เนี่ยมันก็จะไปอยู่ในค่าไฟฐาน นะแล้วผมก็คิดว่าโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์เนี่ยยังไงยังไงยังไม่มีแบตเตอรี่ genius มากที่จะเก็บไฟไว้ได้เดือนหนึ่งที่จะมา supply โรงไฟฟ้าได้มันจะไม่ใช่ขนาด200เมกะวัตต์100เมกะวัตต์ก็ยังน่าจะหายากแล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าไม่ต้องรีบและที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้วว่าเขามีแผน PDP แล้วเขาอยากจะมีโรงไฟฟ้าใหม่เขาก็ออกมติกพช.ออกมา มีพลังงานสีเขียว 8,800 override ก็บนแผน PDP มาเลยนะเพราะฉะนั้นมันก็พิสูจน์แล้วว่าจริงๆอะไรที่ผ่านกพช.ครม.ก็สร้างมานะแต่ว่า รับฟังความเห็นให้รอบด้านนะพวกที่อยากได้สีเขียวก็ต้องพยายามเข้าใจว่าสีเขียวมีหลายแบบนะฮะเอาสีเขียวแบบผมแม่เขียวแบบนิวเคลียร์ไปเลยนะฮะอันเนี้ยจะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างชะงัดอะไรเงี้ย
อาจารย์ผมถามเพิ่มนิดนึงครับเวลาผมแอบได้ยินนะครับว่าเวลาคนพูดถึง PDP เนี่ยเขาก็จะบอกว่านี่คือแผนสร้างโรงไฟฟ้าแหละแต่ณยุคนี้เนี่ยเรามองว่า PDP เนี่ยถ้าเราไม่มองว่าเป็นแผนสร้างโรงไฟฟ้าแต่มอง PDP เป็นเครื่องมือในการลดค่าไฟเนี่ย มันมองอย่างนั้นได้ไหมครับ แล้วถ้าเกิดจะมองอย่างนั้นเนี่ยมันต้องคิดยังไงทำยังไงต่อครับอาจารย์ครับ
ก็ต้องปรับโครงสร้างไฟฟ้าครับแต่ แบบไทยๆก็คือปรับแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ แล้วก็รัฐก็ต้องคือรัฐเนี่ยจริงๆมีอำนาจต่อรองเยอะมากเลยนะครับ บางทีทำไมเอกชนมาขอให้รัฐทำอะไรเราก็ทำให้เขาหมดเลยรัฐไปขอให้เขาช่วยทำบ้างได้ไหมการแข่งขันเนี่ยผมคิดว่า ถ้ารัฐชัดเจนนะฮะว่า โรงไฟฟ้า มีมากพอแล้วต่อไปนี้ถ้าจะมีต้องมีระบบแข่งขันเนี่ย ไม่ถ้าใครไม่แข่งขันก็ไม่ต้องมา participate นะฮะ เมื่อก่อนเนี่ย <coughs> ในสมัยปี 48 รัฐบาลตอนนั้นบอกว่า ใครจะสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ต้องมี renewable portfolio ก็คือต้องไปสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนให้อยู่ในพอร์ต 5% หรือ 10% ถ้าไม่ทำเราก็ไม่อนุมัติ รัฐเนี่ยมีเครื่องมือต่อรองเยอะแยะมากนะแต่บางทีหลังๆเนี่ย เราเหมือน timid นะคือ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ก็ มีการชี้นำก็สร้างไปผมก็คิดว่าในภาวะตอนนี้โรงไฟฟ้าเรามากเกินต้องการแล้วเราก็เห็นแล้วว่าเราพยากรณ์ผิดพลาด ก็ไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็ถ้าจะสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ก็ต้องปรับโครงสร้างไม่ใช่ว่าทุกอย่าง automatic อยู่ในค่าไฟหมดนะ
ครับผมมาที่อาจารย์อารีพรบ้างนะครับ ผมเห็นอาจารย์ตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วครับอาจารย์แอบถามว่ามีใครรู้เรื่องความคืบหน้า PDP บ้างเมื่อกี้อาจารย์ถามหลายๆคนเนี่ยอาจารย์ได้คำตอบยังไงไหมครับ แล้วก็มีคำแนะนำไหมด้วยคำถามเดียวกันครับ
ก็ถ้าถามว่า ไม่ติดโอเคขอบคุณค่ะ ถามว่าช้าไปไหมแผน PDP จะพูดว่าช้าไปก็ไม่ได้นะคะ แต่ถามว่าทำไมช้าดีกว่า คือเราอยากจะเห็นแผน PDP ที่โปร่งใส นะคะ การที่ภาครัฐไม่บอกความคืบหน้าอะไรที่เราเรียกว่าอยู่ในหลุมอากาศเนี่ย มันทำให้เกิดข้อสงสัยว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ มันคือความโปร่งใสมากกว่านะคะ แล้วก็เห็นด้วยกับอาจารย์ค่ะว่าถ้าร่างแผนออกมาแล้ว อยากจะให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน เพื่อให้แผนออกมาแล้วเป็นแผนที่ดี แผนที่ตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของประเทศ ไม่ใช่ตอบโจทย์ความต้องการของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะคะ หรือว่าแค่ภาครัฐ แต่อยากให้คิดในภาพองค์รวม ตอนนี้เราต้องทำแบบระบบบูรณาการค่ะ ไม่ใช่แค่จะเป็นสนพ.หรือกระทรวงพลังงานคิดแผน PDP แต่คุณได้ไปถามของหน่วยงานอื่นหรือยัง ได้ถามภาคประชาชนหรือยังนะคะ และที่สำคัญค่ะ อยากจะมองให้แผน PDP เนี่ยค่ะ น่าจะมาตามหลังแผนในการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานไฟฟ้า หรือแผน AEDP ต่างๆ ว่าเราจะสามารถประหยัดพลังงานได้เท่าไหร่ก่อนนะคะ แผน Energy Efficiency ขอโทษค่ะ จะประหยัดพลังงานได้เท่าไหร่ก่อนที่ขาดค่อยเติมด้วยแผน PDP นะคะ ตรงนี้คือสิ่งที่เราอยากให้ภาครัฐทำอะไรเป็นระบบ มีระบบบูรณาการนะคะ แล้วก็มาดูค่ะว่าจะสามารถทำอย่างไรให้แผน PDP เนี่ยตอบโจทย์ความต้องการของประเทศที่แท้จริง สิ่งที่ว่าช้าหรือเร็วไปอะค่ะคิดว่าประชาชนไม่ได้ concern เรื่องนั้น เพราะตอนนี้อย่างที่เราทุกคนทราบค่ะว่าประเทศไทยเราอัตราไฟตกไฟดับแทบจะไม่มีเลยมีความมั่นคงมาก พวกเราอาจจะไม่ได้worry เรื่องนั้นมาก เพียงแต่ว่าเราสงสัยว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่นะคะ นี่คือข้อแรกที่คิดว่าน่าจะช่วยตอบโจทย์ค่ะว่าเราไม่ได้ต้องการแผนที่เร็ว แต่เราต้องการแผนที่โปร่งใส และออกมาทันต่อความต้องการใช้ของประเทศ และตอบโจทย์ความต้องการของประเทศที่แท้จริงนะคะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของค่าไฟที่ตะกี้คุณโก้ถามมาว่าแผน PDP นี้จะเป็นเครื่องมือของค่าไฟได้ไหมขอมองว่าเป็นส่วนที่ค่าไฟจะเป็นผลลัพธ์ของแผน PDP ดีกว่านะคะว่าถ้าเกิดการวางแผน PDP ถูกต้องมีการ mix ของเรื่องของenergy เชื้อเพลิงต่างๆ อย่างเหมาะสม ค่าไฟมันก็จะออกมาอย่างเป็นธรรมค่ะ